คำว่าสงครามโลกก็คือ ความทุกข์ความพินาศชิบหายของสัตว์โลก นั้นเกิดเป็นครั้งเป็นคราว สงครามที่มันเกิดกับเจ้าของ มันเกิดอยู่ตลอดเวลา สงครามนี้ ใครๆก็มี ใครๆก็เกิด ปกติมันก็อยู่กับธาตุกับขันธ์ อยู่กับจิตใจ อยู่กับธาตุกับขันธ์ก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวตัวร้อนโดยประการต่างๆนี่ก็เรียกว่าสงครามมัน ต้องใช้ยาเข้าไปปราบ ถ้ายาถูกมันก็หายยาไม่ถูกมันก็ตาย นี่ก็สงครามมันหนึ่งสงครามธาตุขันธ์ สงครามโลกมันก็เรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องทำลายสมบัติเงินทอง ต่างๆทำลายจิตใจของกันและกัน สงครามภายในให้แก่ระหว่างกิเลสกับใจนี่เป็นเรื่อง ทำนองเดียวกัน ก็ทำลายจิตใจและทำลาย สมบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตนอีกเช่นเดียวกันนั่นแหละ ถ้านี้ระงับสงครามโลกมันก็ไม่เกิด สงครามเจ้าของมันก็ไม่เกิด ถ้า จำนวนที่ให้เกิดสงครามคือกิเลสนี้มัน มีมากมันลุกลามขึ้นมากเพียงไร มันก็แสดงออกมาให้โลกได้เห็นชัดเจน ถ้ามันสุมอยู่เพียงภายใน มันก็แสดงอยู่ภายในขันธ์ของในจิตในใจของแต่ละคนละคน ถึงล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องของสงครามเท่านั้น แต่ว่าฟังว่าสงครามนี้มีการต่อสู้กัน เขาจึงเรียกว่าสงคราม ในขันธ์เหล่านี้มีพอจะทราบได้เช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วยปรากฏขึ้นมาก็เอายาเข้าไปแก้ไขหรือปราบกัน นี่เรามีการต่อสู้กันเขาเรียกว่าสงคราม แต่ระหว่างใจกับกิเลสนี้ ถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการชำระ กันเลย ก็เรียกว่า ไม่มีผู้ใดที่จะต่อสู้ ก็ต้องปล่อยให้กิเลส เหยียบย่ำทำลายอยู่เรื่อยๆไป ไม่มี จุดหมายปลายทางไม่มีที่สิ้นสุดแห่งกองทุกข์ที่มีอยู่ในใจของสัตว์โลก อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่มากเพราะฉะนั้นท่านผู้ปฏิบัติธรรมะ จึงต้องรีบเร่งขวนขวายในอันที่จะแก้ สิ่งที่เป็นพิษภัยแก่จิตใจของตนให้เบาบางลงไป การแก้ไขนี้เรียกว่าการต่อสู้หรือจะเรียกว่าสงครามก็ได้คือเรารบมีทางต่อสู้กัน ถ้าขณะใดหรือเวลาใดวันใด กิเลสมันชนะเรา เราก็ยอมทนทุกข์ทรมานภายในจิตใจ ถ้าเราชนะ เราก็มีความผาสุกเย็นใจ กิเลสหมอบไปชั่วกาลชั่วเวลาเราก็มีความสะดวกสบายใจ ด้วยการชำระหรือด้วยการต่อสู้กัน โดยวิธี การต่างๆเช่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแก้ไขทางสติปัญญา อุบายของเราถ้ารู้เท่าทันกับกิเลส มันก็ระงับดับลงไปเป็นลำดับลำดับ ถ้าอุบายไม่ทัน มันก็ ทำเราให้รับความลำบาก อุบายที่จะสู้กับกิเลส ก็คือสติปัญญา เสบียงก็คือความภาคเพียรเป็นเครื่องหนุนเสมอ ความอุตสาห์พยายามความอดความทนหนักก็เอาเบาก็สู้ไม่ถอย นี่คือกองเสบียงเป็นกำลัง สติปัญญาเป็นเครื่อง มือ รบสำหรับกิเลสทั้งหลาย ให้เบาบางจากจิตใจ ใจจะได้มีความ ร่มเย็นเป็นสุข นี่คือว่าการต่อสู้กัน ระหว่าง กิเลสกับธรรม ถ้ามีการต่อสู้กันก็ต้องมีการแพ้การชนะกัน ถ้ามีเมื่อมีการต่อสู้กัน หมอบราบไปเลย ก็เรียกว่า ยอมอย่างราบ ความสุข ที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่มีมีแต่ความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นจากอำนาจของกิเลสถ่ายเดียว แต่ถ้ามีการต่อสู้กันแม้จะรับความลำบากลำบนในการต่อสู้เช่นเดียวกับเคารพในสงครามก็ตาม ก็ยังพอมีทางที่จะรับชัยชนะเป็นพักๆไป มีความสุขความสบายใจบ้าง สรณะของพวกเราพุทธังก็ดีธัมมังสังฆังก็ดี ผ่านการสงครามมาแล้วทั้งนั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงรบสงคราม6 พระพรรษา ธงชัยจึงปรากฏขึ้นมาเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิแก่พวกเรา พระสงฆ์สาวกต่างองค์ก็ต่างเข้าสู่สงครามตั้งแต่วันอุปสมบท หรือเริ่มแรกตั้งแต่อยู่ในฆราวาสเย่าเรือนมีความ มุ่งมั่นต่ออรรถต่อธรรมประพฤติปฏิบัติจนถึงกับได้ ออกบวช ในพุทธศาสนาแล้วตั้งหน้าบำเพ็ญตนเพื่อชำระกิเลสหรือปราบปรามกิเลสซึ่งมีภายในจิตใจ ให้หมดไปโดยลำดับลำดับ ในสนามรบ คือความเพียร ซึ่งมีอยู่ในสถานที่ซึ่ง มีอยู่ในสถานที่ต่างๆอาการต่างๆอิริยาบถต่างๆเช่นในป่าในเขาลมไม้ชาย ป่าอะไรก็แล้วแต่จะเห็นว่าเป็นที่เหมาะสมของการ รบ พุ่งชิงชัยกับกิเลสแต่ละองค์ละองค์ที่จะพึงเลือก เฟ้นหาเอาตามอัธยาศัยของตน อุบายวิธีก็คือ สติปัญญามีความภาคเพียรเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่ ตลอดมา จึงได้ปรากฏว่าเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิคือผู้ชนะในสงคราม ระหว่างจิต กับธรรมหรือระหว่างกิเลสกับธรรม ได้ครองบรมสุขเป็นภายในจิตใจ ปรากฏเป็นสรณะที่สามขึ้นมาว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ ทั้งสามสรณะนี้ได้ผ่านสงครามมาแล้ว อย่างเต็มที่ จึงได้รับชัยชนะมา เราผู้เป็นพุทธบริษัทไม่กล้าเข้าสู่สงครามเลย และมีแต่ยอมแพ้อย่างราบไปตลอดเวลานั้น คำว่าพุทธบริษัทมันก็ไม่มีความหมายอะไร ฉะนั้นเพื่อให้ความหมายคำว่าพุทธบริษัทได้แก่ลูกเต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้า ให้เด่นขึ้น ก็ต้อง มีการประพฤติปฏิบัติดังที่เราทั้งหลายมาบำเพ็ญกันอยู่เวลานี้ การมาสู่สถานที่บำเพ็ญนี้ ใครๆก็ต้องทราบว่าไม่ใช่สถานที่จะขึ้นสู่วิมานตามโลกเขาสมมตินิยมกัน ต้องมาสู่สถานที่ลำบากทรมาน ให้อยู่เหมือนอยู่บ้านอยู่เรือนเราสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ ป่าในบ้านเราก็ไม่มีมาอยู่ในป่าป่ามันเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆด้วยขวากด้วยน้ำ ด้วยอะไรก็แล้วแต่เราจะพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันขาดแคลนไปตามกันหมดแต่เราก็ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลำบาก ภายในจิตใจของเรา เราตั้งหน้าประพฤติปฏิบัติ กำจัดกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจของเราด้วยความรื่นเริงบันเทิงด้วยความพออกพอใจ ก็ถือว่าเราดำเนินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า ที่ว่าเราเป็นผู้กำลังรบสงครามระหว่างกิเลสกับธรรม โดยถือใจเป็นสนามรบมีอยู่ที่ใจนี้ทั้งสองอย่างธรรมก็มีอยู่ที่ใจ กิเลสก็มีอยู่ที่ใจการรบกันจึงรบอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นในขณะที่ รบพุ่งชิงชัยกับกิเลส จิตใจเราจึงมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มีความลำบากเป็นธรรมดาเพราะเป็นสนามรบของกิเลสกับธรรมซึ่งรบกันอยู่ในสถานที่นี้ เรายอมรับในเรื่องความลำบากลำบน ผลที่จะพึงเกิดขึ้นจากความลำบากเพราะ ความภาคเพียรหรือการรบกับกิเลสนี้ก็คือความสุขกายสบายใจของเราในวาระต่อไป เมื่อมีความท้อแท้ อ่อนแอเกิดขึ้นมา หรือมีความท้อถอยมีความอิจฉาระอาใจต่อความภาคเพียร ที่จะก้าวไปโดยลำดับเพื่อความเจริญทางด้านจิตใจ ให้เราพึงระลึกถึงธงดังพระพุทธเจ้าท่านยกไว้ในพระสูตร ว่าอิติปิโสภวา หรืออรัญเยรุขมูเลเรวาสุญญากาเลวภิกขโว เมื่อเธอทั้งสั่งสอนพระเมื่อเธอทั้งหลาย จะไปอยู่ในรุกขมูลร่มไม้ก็ตามในเรือนว่างก็ตาม หากว่ามีความหวาดความกลัวเกิดขึ้น พึงระลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมศาสดา เข้ามาสนิทติดแนบอยู่กับใจและภัยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะ หายไปคือความกลัวที่เกิดอยู่ภายในจิตใจนั้นก็จะค่อยเบาหายไป ท่านว่า อนุสเรตสะอา เรยะถะ ในพระยากสูตร หะอัฏฐพุทธังสเรยะถะ หากว่าระลึกถึงพระพุทธเจ้า ความ กลัวภัยทั้งหลายนั้นยังไม่หายไปก็ให้พึงระลึกถึงพระธรรมขึ้นมา แล้วภัยทั้งหลายจะระงับไป คือความกลัวซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจ หากระลึกถึงพระธรรมยังไม่หายไปแล้วพึงระลึกถึงพระสงฆ์เถิด แล้วภัยทั้งหลายจะหายไปอันนี้เป็นหลักยึดของใจ ที่จะให้เกิดชัยชนะที่จะให้เกิดความมั่นใจ ให้เธอทั้งหลายยึดนี้เป็นหลักในเมื่ออยู่ในสถานที่เปลี่ยว เช่นรุกขมูลร่มไม้หรือเรือนว่างในป่าในเขาที่ใดก็ตาม พึงถือหลักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ใน รัตนะใดก็ตามเป็นหลักภายในจิตใจ พวกเธอทั้งหลายจะมีชัยชนะ ความหวาดกลัวทั้งหลายจะไม่เข้ามาราวีแก่จิตใจแล้วจะ เห็นชัยชนะไปโดยลำดับหนักได้นี่ เป็น พระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพระในครั้งพุทธกาล ครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน เราก็คือพุทธบริษัทซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาล สิ่งที่จะให้เกิดความกลัวความพรั่นพรึงหวั่นไหวต่างๆก็ได้แก่กิเลส ซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาล การระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นองค์รัตนะองค์ รัตนตรัย อันเดียวกัน จึงเป็นการเหมาะสมตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เราอยู่ในสถานที่ใดหากว่าเกิดความท้อแท้อ่อนแอขึ้นมาให้ระลึกถึง ปฏิปทาของพระพุทธเจ้า ที่ทรงดำเนินมา ท่านดำเนินอย่างไรท่านถึงได้เป็นศาสดาดำเนินด้วยความท้อแท้อ่อนแอหรือท้อถอยอย่างเรานี้หรือดำเนินแบบไหน ให้เราพึงระลึกอย่างนี้เสมอ เมื่อได้เอาท่านผู้ดี มาเป็นที่ระลึกจิตใจของเราย่อมคืบหน้าลึกคล้อยตามนั้น ไม่ให้กิเลสคือความท้อแท้อ่อนแอมันฉุดลากลงไป แล้วระลึกถึงพระธรรมพระธรรมท่านเป็นของประเสริฐเลิศโลกความขี้เกียจอ่อนแอความท้อถอยเหล่านี้เป็นของประเสริฐหรือไม่ เราทำไมจึง มีคล้อยตามมีเชื่อถือและพอใจกับความขี้เกียจมากง่ายความอ่อนแอนี้นักหนาหากว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของประเสริฐแล้วโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ทำไมถึงไม่ประเสริฐกัน แล้วเราควรจะยึดอันใด เป็นหลัก เป็นข้อเทียบเทียง กันว่าควรจะปล่อยอันใดยึดอันใด เมื่อเหตุผลพร้อมแล้ว เราก็ต้องปล่อยในทางความท้อแท้อ่อนแอยึดเอาหลักความเข้มแข็ง เพื่อจะเข้าถึงธรรมที่ว่าเป็นของประเสริฐได้ สังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเราท่านท้อแท้อ่อนแอหรือ ความท้อแท้อ่อนแอนี้กับสังฆังสรณังคัจฉามินี้เข้ากันได้ไหม ความท้อแท้อ่อนแอเรื่องของกิเลสก็คือเป็นเรื่องทำลายสรณะ ซึ่งจะมีอยู่ภายในจิตของตน ให้มีขึ้นไม่ได้ นี่เป็นเครื่องเตือนตัวเอง พร่ำสอนตัวเอง หรือซักกันระหว่างกิเลสกับธรรม กิเลสกับสติปัญญา ความโง่เขลาคือกิเลส แต่มันฉลาดสำหรับสั่งสอนคนตัวมันเองโง่ คนที่ไปเชื่อมันก็โง่คนที่เชื่อมันก็อยากคนที่เชื่อมันก็ขี้เกียจอ่อนแอ ถอยหลังแต่ถ้าคนที่เชื่อธรรมก็แก้สิ่งอย่างนี้ออกได้เขาขยับตัวขึ้นไปโดยลำดับลำดับ เพราะฉะนั้นการเชื่อธรรมจึงเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา มีคุณค่ามีสาระขึ้นไปโดยลำดับ การปฏิบัติธรรมต้องมีความลำบากบ้างตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เดินทางสายเดียวกัน เพราะการสู้รบกับกิเลสเราจะเอาความสะดวกสบายมาจากที่ไหน แม้แต่ทำงานธรรมดาก็ยังลำบากนี้การสู้กับกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดภายในจิตใจ และเป็นสิ่งที่อยู่เหนือจิตใจของคนมานาน เคยเป็นศาสตราจารย์ของวัฏจักรนี้มาตั้งไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์ในใจดวงหนึ่งหนึ่งซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่มีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องปกครอง และเราจะกำจัดปัดเป่าหรือชำระออกได้อย่างง่ายดาย อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องตะเกียกตะกายจึงต้องพยายาม สุดกำลังความสามารถทั้งสติปัญญาทั้งความภาคเพียรด้านต่างๆที่จะให้เป็นไปตามอรรถตามธรรมเพื่อสิ่งเหล่านี้จะได้ลดน้อยถอยลงไปความสุขกายสบายใจจะปรากฏขึ้นแก่เราผู้ดำเนินตามหลักแห่งพุทธบริษัท นี่เป็นหลักใหญ่ที่เราจะพึงดำเนิน ให้เราระลึกไว้เสมอ ในการปฏิบัติธรรม เพราะกิเลสนั้นคอยกระซิบอยู่ตลอดเวลา นั่งนอนยืนเดินอยู่ที่อิริยาบถใดก็ตามกิเลสจะต้องคอยกระซิบตามอุบายของกิเลส ถ้าเราผิดธรรมขึ้นไม่ทันก็จะต้องคล้อยตามกิเลสและหลงไปโดยไม่รู้สึกตัว แต่ถ้าเราได้อาศัยสติอยู่เสมออะไรกระซิบขึ้นมา เป็นสิ่งเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบเป็นเรื่องของธรรมเราก็ทราบ พอมีทางจะแก้ไขหรือดัดแปลงมันไปได้ นี่พระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดี ท่านสมบุกสมบันลำบากตรากตรำมา จนสุด แทบชีวิตจะไปไม่รอด จึงได้ว่าเป็นพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรา นี้เราผู้ดำเนินตามท่านซึ่งก็อยู่ในแนวรบ ด้วยกัน ก็ต้องมีความลำบากลำบนบางครั้งบางคราวต้องเอาชีวิตเข้าประกันเลย เป็นก็เป็นตายก็ตาย แต่สิ่งที่มุ่งหมายนั้นยังไงต้องให้ติดมือไม่ติดมือก็ให้ตายกับสนามรบ ไม่ตายให้ชนะ บางครั้งต้องเป็นอย่างนั้นสำหรับผู้ ต้องการ ทำอันประเสริฐมาครองใจ ถ้าเอาความอ่อนแอมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์มาเป็นเครื่องยึดซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างเราท่านๆไม่เห็นมีใครผิดแปลกจากใครเลย เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีเหมือนกันมันเป็นของเหมือนกัน คนจึงเป็นเหมือนเหมือนกันไม่มีใคร ดียิ่งกว่ากันไปได้ถ้าไม่แก้สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ต่ำทรามนี้ออกไปเราจะค่อยเด่นขึ้นไปโดยลำดับลำดับ จิตนี้อยู่กับตัว คือความรู้รู้อยู่กับตัว กิเลสก็แทรกอยู่กับความรู้นี้แล้วคอยกระซิบความรู้นี้ให้เป็นไปต่างๆในแง่ที่จะเป็นไปในทางต่ำเสมอ สติปัญญาเป็นเครื่องกำจัดเป็นเครื่องต้านทานกีดขวางสิ่งเหล่านี้ที่เห็นว่าไม่ดี ให้ผ่านออกไปหรือให้หลุดลอยออกไปจิตใจจะมีความสว่างกระจ่างแจ้ง โดยลำดับลำดับจะมองเห็นอรรถเห็นธรรมมองเห็นทุกข์เป็นทุกข์มองเห็นสุขเป็นสุขมองเห็นสาระเป็นสาระ มองเห็นสิ่งที่ไร้สาระ ก็แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วดำเนิน ตามสิ่งที่ดีที่ชอบซึ่งเห็นควรตามธรรมนั้น เราก็จะประสบพบเห็นความสุขความเจริญภายในจิตใจของเรา นี่เป็นหลักใหญ่แห่งการประพฤติธรรม ท่านเคยประพฤติมาอย่างนี้เราก็ต้องประพฤติอย่างนี้เพราะทาง ดำเนินเพื่ออรรถเพื่อธรรมก็ต้อง เหยียบย่ำทำลายหรือฝ่าฝืนกิเลสหรือรบกับกิเลสคำว่ากิเลสก็เหมือนกับขวากกับหนาม ต้องคอยทิ่มแทงเราอยู่เสมอ การแก้ไขกิเลสจึงเป็นการลำบากบ้างเป็นธรรมดา แต่ไม่ควรจะถือมาเป็นอุปสรรค ชำระเรื่อยๆไป ความตายนั่นน่ะขวางหน้าอยู่แล้วด้วยกันทุกคน เราอยู่ด้วยกันเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ก็ล้วนแล้วตั้งแต่ความตายเต็มตัวด้วยกันมีใครยิ่งหย่อนกว่ากันไม่มีความตายเต็มร่างกาย แล้วทุกวินาที ที่เรามานั่งอยู่ที่นี่ ก็เรียกว่าจวนไปทุกวินาที จวนไปเป็นนาทีจวนก็เป็นชั่วโมงจวน เละมันกินเข้าไปเรื่อยๆเป็นนาทีเป็น วินาทีแล้วเป็นนาทีแล้วเป็นชั่วโมง แล้วก็เป็นวันเป็นเดือนเข้าไปเข้าไปจนถึงจุด แห่งความตายแล้วมันก็ตายได้ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันขนาดไหนจะรักจะชอบขนาดไหนความตายมันก็ ไม่ได้ไว้หน้าใครทั้งนั้นนะถึงการนี้ต้องพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าสัพเพสัตตาว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีเพื่อนทุกข์เกิดแก่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเนี่ย เวลาหนตุจงจะได้พยาบาทฆ่าเวร จึงจะได้มีเวรแก่กันและกันอภยาประชาหนตุจงได้พยาบาทอาฆาตอาฆาตอย่าได้เบียดเบียนกันอาคาหนตุ สุขียตนัง ปริหารันตุจงนำตนไปสู่ความสุขโดยทั่วกันเถิดนี่ท่านสอนให้ สัตว์ที่มี เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนั่นให้เห็นอกเห็นใจกัน ให้มีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกัน เพราะยังไงยังไงเราก็ มันเหมือนกับสัตว์ที่เขาตีกราเอาไว้แล้วนั่นน่ะ เห็นเขาใส่รถไปก็ดีไล่ไปตามท้องทางถนนทางก็ดีตีกราไว้แล้วโอ้สัตว์ตัวนี้เป็นวันนั้นสัตว์ตัวนี้เป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยบอกไว้แล้วแล้วก็ตีกรามาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเอาลงฆ่าสัตว์ แต่เรามันก็ตีกราไว้แล้วจะว่าไง คนนี้วันนั้นคนนั้นเดือนนั้นคนนั้นปีนั้นตีกราไว้หมดเป็นแต่เพียงว่ากรานี้ไม่ได้เหมือนอย่างกราเขาตีกับบัวกับหมูกับอะไรอย่างนั้น ยังไงมันก็เป็นกราหมดทั้งตัวอยู่แล้วล่ะเราจึงไม่ควรจะประมาท รีบเร่งขวนขวายบำเพ็ญเสียตั้งแต่บัดนี้งานความดีเป็นสมบัติของเรา ร่างกายนี่จะเป็นสมบัติของพญามัจจุราชคือความแตกความตายก็ปล่อยเข้าไปอย่าไปเสียดายอย่าไปหึงหวง หึงหวงก็เป็นความลำบากลำบนตนหมดเปล่าปล่อยตามความเป็นจริงนั้นเป็นความสะดวกสบาย สมกับผู้เรียนธรรมให้รู้ตามไปจริงปล่อยลงตามสภาพแห่งโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา ในตัวของเรานี้มันเป็นโลกของอนิจจังทุกขังอนัตตาปล่อยลงตามสภาพของเขา ด้วยสติปัญญาที่พิจารณาเห็นควรแล้วจิตใจเราก็จะได้ปล่อยวางไม่ต้องยุ่งต้องเหยิงกับ ภาระอันหนักซึ่งเป็นสมบัติของโลกไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาจิต ที่เรียนรู้รอบตัวนี้แล้วจิตก็ไม่หนักจิตจะมีความเบาสว่างกระจ่างแจ้งสลัดปัดทิ้งได้ทั้งหมดจิตก็เป็นวิมุตติคือความหลุดพ้นจากโลกแห่งไตรลักษณ์นั่นแหละท่านเรียกว่านิพพาน จะเรียกว่าอะไรก็ได้เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว สบายทั้งนั้น ขอให้ทุกท่านนำไปประพฤติปฏิบัติวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเพลีย เทศไม่ค่อยจะอะไรนัก ก็ไม่ใช่ไม่ฉันอาหาร ฉันซุปอันนึงเท่านั้น ก็มีเพลียแต่จะให้หิวโหยอยากอะไรไม่อยากนะเฉยๆเอาละขอยุติเพียงแค่นี้